ไปต่อเลยครับผู้ท้าชิงบัลลังก์คนต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนับตังค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนูว่าการร้องเพลงมันเหมือนเป้าหมายอย่างหนึ่ง ที่เราจะต้องฝึกฝนแล้วก็พยายามให้ไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ ที่ผ่านมาก็เคยประกวดร้องเพลงบ้าง แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าหนูว่าครั้งนี้หนูพร้อมมาก ถ้าวันนี้ไม่มีใครให้คิดถึงกัน คิดถึงนับตังก็ได้นะคะ
สวัสดีครับนับตัง
สวัสดีค่ะ
แต่เป็นคนหน้าตาเก๋ไก๋ที่มีชื่อเล่นเก๋ไก๋เช่นกัน นับตังครับถ้ามองกันแบบนี้คุณดูไม่ได้มาแนวลูกทุ่งเลยทีเดียวทำไมถึงชื่นชอบเพลงลูกทุ่งล่ะครับนับตัง
ทำไมถึงชื่นชอบเพลงลูกทุ่งเพราะว่าหนูซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าคุณพ่อหนูค่ะทำวงดนตรีลูกทุ่งค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วเวลาคุณพ่อไปงานที่ไหนหนูก็จะไปกับคุณพ่อตลอด
ครับ คุณเอาเวลาลดน้ำใส่ปุ๋ยดอกไม้ให้คุณวันละ มันดูเจริญงอกงามดีนะครับนับตังครับ อะไรเป็นเหตุผลที่คุณเลือกเวทีของเราครับบัลลังก์เสียงทอง
หนูอยากจะมาแสดงความสามารถค่ะ เพราะว่าหนูห่างหายจากการประกวดไปนานมาก แล้วก็หนูก็เรียนร้องเพลงด้วยค่ะที่มหาวิทยาลัย
ครับ
ก็เลยจะมาฝึกฝนความสามารถของตัวเองค่ะ
ครับ
ความสามารถพิเศษทำอะไรได้ครับ นอกจากร้องเพลงครับ
นอกจากร้องเพลงหนูทำขวัญนาคด้วยค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
อยากจะบวชพอดีเลยเดี๋ยวให้พี่นี่อ่ะมา
หนูว่าจะบวชนาคต้องอายุยี่สิบเอ็ดอะค่ะ ถ้าเกินแล้วไม่รู้ว่าจะบวชได้หรือเปล่า
ก็พบกับปรากฏการณ์เสียผู้ใหญ่ไปอีกหนึ่งท่านนะครับครับเอาละฮะเวทีนี้เป็นของคุณแล้วนะครับทำให้พวกเรารักคุณให้ได้นะครับนี่คือนับตัง
มีโจรคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผิวดำแดงร่างใหญ่ๆ เขาย่องมาตอนหนูหลับ เขาจับ เขาจูบ หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีโจรแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับเพราะหนูเผลอนอนหลับจนย่องมาจับมาจูบมากอด หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืนและลุกขึ้นยืนหวังจะยิงให้จอมพอหนูจริงโจรเขาวิ่งเข้ามาก่อนและจูบหนูดักคอและโดดลงหลังเรือนไป แช่ ผู้หมวดคะหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่สิบสามตอนสองยามเห็นจะได้ มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงร่างใหญ่ๆเขาย่องมาตอนหนูหลับเขาจับเขาจูบ แล้วเขาก็วิ่งหนีไป หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมถึงแจ้งความผู้หมวดต้องตามตามจับมาให้ได้ ลากตัวมาขังให้สะสมใจแล้วให้เขาจูบหนูไม่และหนูจะไม่เอาความ ผู้หมวดคะหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่สิบสามตอนสองยามเห็นจะได้ มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงร่างใหญ่ๆเขาย่องมาตอนหนูหลับเขาจับเขาจูบ แล้วเขาก็วิ่งหนีไป หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมถึงแจ้งความผู้หมวดต้องตามตามจับมาให้ได้ ลากตัวมาขังให้สะสมใจแล้วให้เขาจูบหนูไหมและหนูจะไม่เอาความ ขอบคุณค่ะ
ว้าว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกรรมการมาโดยพร้อมเพรียงกันเลยทีเดียว <laughs> คนแรกก็คือพี่เอ ไชยามิตรชัยของผมเนี่ยแหละครับ
โอ้โห ก็เห็นรูปลักษณ์แม่คุณที่เดินออกมาหน้าเวทีเนี่ยคือสง่างามมากนะฮะดุจนางพญา หยาดฟ้ามาดินให้ถวิลหาอะไรปราณนั้น
โอ้โห ฮะ
ชอบครับชอบชอบคิดว่าน้องต้องมีอนาคตแน่ๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะฮะถ้าจะโทษโทษว่าด้วยด้วยเพลงเร็วด้วยอะไรด้วยอาจจะมีเสียงที่สั่นๆเล็กๆน้อยๆแต่ตรงนั้นพี่ไม่โทษนับตังเลยพี่โทษเสื้อผ้าที่น้องนับตังใส่ซะมากกว่านะฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าชุดเกาะอกเนี่ยครับมันจะรัด
อ๋อ
มันรัดแล้วมันทำให้แน่นนะ
อ๋อเป็นความผิดของชุด
เป็นความผิดของชุดพี่โยนความ
คุณไม่โทษเวทีเลยล่ะครับ คุณไม่โทษสังคมที่เธออยู่เลยล่ะครับ
อ่ะเป็นอันว่าผมชอบไปแล้วกันครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณนีโน่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าผมแทบแยกไม่ออกเลยมาต่อจากพี่เอไชยาแป๊บเดียวเองครับ
คือ ด้วยรูปลักษณ์ก่อน ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นท่าทางท่าเต้นท่าอะไรก็ดูไม่ขัดไม่เขินดีผมถือว่าผมลองให้โอกาสเธออีกนิดนึงละกันนะแล้วก็พยายามพัฒนาการร้องให้มันเยอะๆมากๆ
คุณเนินครับ
ก็น้องมีค่อนข้างครบแล้วน้องเหมือนเพชรที่รอการเจียระไนอ่ะ
จริงๆแล้วเสียงร้องก็ไม่เลวหรอกนะเพียงแต่ว่าเสียงร้องของหนูยังไม่ค่อยแข็งแรงแต่ถ้าเกิดว่าหนูเสริมด้วยการออกกำลังกายเหมือนอย่างพี่เนี่ยเสียงพี่แข็งแรงเพราะว่าพี่ออกกำลังกายกับผัวพี่ทุกคืน อ่าค่ะ
โยคะกันเหรอครับ
ฮะ
เล่นโยคะ
ใช่ใช่ทำไมรู้อ่ะ
โยคะร้อนหรือโยคะเย็น
นี่เดี๋ยว เอ่อก็บางครั้งก็ร้อนบางครั้งก็เย็นสลับกันไปค่ะใช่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 ถ้าเกิดวันไหนอยากเล่นโยคะร้อนก็ปิดแอร์
อ๋อ อืม
เออ
คุณบอลฮะ
ทำไมไม่ร้องเพลงช้า เพลงช้าเขาร้องดีนะผมดูแล้วเนี่ย
ก็เขาจะร้องเพลงเร็ว
เขาจะร้องเพลงเร็วอ่ะมึงยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
เออ ไม่พอเพลงเพลงเร็วปั๊บแล้วแกว่งไง
อ๋อ
เสียงก็เลยแกว่งเพราะเพราะผมดูจากรูปลักษณะแล้วเขาทำขวัญนาคคนที่ทำขวัญนาคได้จะต้องมีเสียงที่ดีและผมชอบที่เขาเขาเป็นคนสวยและไม่ห่วงสวย เขาปล่อยของออกมาให้เราได้เห็น
อืม
แต่พี่อยากฟังหนูทำขวัญนาคอะได้ปะ
เออ ขอดูนั่นเด็กเป็นพ่อนาค
อ้าว ไม่ต้องสมจริงสมจังขนาดนั้นก็ได้ฮะไม่งั้นเราต้องสร้างโบสถ์กันแล้วล่ะฮะ เชิญครับ
เจ็บอื่นหมื่นแสน เออ ไม่แม้นเหมือน ตอนแม่เคลื่อนคลอดบูดเนอ สุดเสกสรร แม่ปวดตราบว่าปาย เออ ที่ไหน ครัน เหมือนใครนั้น แหวกควัก ชักดวง ใจ
อืม
ว้าว จากนี้ต่อไปเป็นหน้าที่ของประเทศไทยแล้วครับเข้ามาในแฟนเพจของเราจำรหัสโหวตของเธอไว้เมื่อผ่านรอบแรกทุกสิ่งจะมีความหมายต่อเธอที่สุดเลยครับแสดงความยินดีด้วยครับคุณผ่านรอบแรกครับนี่คือนับตังค์